เฮ้ย แบบนี้นี่มันคุ้นๆนะเนี่ย มีทั้ง base แล้วก็มีทั้งโอ้โหตัว brainrot เพียบเลย อย่าบอกนะว่าแซมมี่เขาแอบมาซุ่มทำ map ใหม่ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงในครั้งนี้นะคะ เราอยู่ด้วยกันในเกมใหม่ล่าสุด และมีคนสนใจเยอะมากๆนะคะ กับเกมนี้มีชื่อว่า Break a Lucky Block นั่นเองค่ะวู้ฮู้ จะบอกว่าณตอนนี้นะคะ มีคนเล่นอยู่ประมาณ 120,000 คน เฮ้ยถามจริง คือคนเล่นเยอะมากนะคะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะคะ ว่าสำหรับแมปนี้นั้นมันจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห lucky block เพียบเลย พี่รัน ดูบ้านหลังนี้ดิ
อืม
ขโมยได้ไหมเนี่ย
โคตรรวยอ่ะมันขโมย199
โอ้โห
Robux อ่ะ
เอาเลย ไม่ขโมยแล้ว
แต่เขามาค้นพบอะไรได้อย่างหนึ่งรู้ไหมแซมมี่เราตีมันได้ด้วย
ยังไงฮะ ใช่หรอ เราจะกระทืบแซมมี่เลยเหรอหมั่นไส้หมั่นไส้เอาเลยไหมก่อนอื่นเลยนะคะ นี่เราจะทำการเจาะ rare block ลงไปเลย โอ้โห แล้วไอ้คือไอ้ที่ขุดของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้จะดีด้วยไง กว่าจะขุดได้ อันนี้คือเริ่มต้นนะเนาะทุกคน เอาล่ะหุยมันมี mythic block ด้วยเหรอ
ใช่
secret block ก็มี บ้าเอ้ย เวอร์ เราอยากได้อ่ะ โอเคได้แล้ว สุ่มมาเป็นลิลิลาลิลา โอเค เราเอากลับบ้านก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะเป็นระดับ common เนี่ย แต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่ ไม่ใช่บ้านเรายังอยากได้กล่องที่แบบสีสวยกว่านี้แบบกล่องสีม่วงอะไรเงี้ย แซมมี่อย่ามานะแซมมี่ ใจเย็นๆนะอย่าเดินมาตรงนี้ เฮ้ย คนนั้นเขามีที่ขุดแบบ สุดจึ้งอ่ะเขาขุดไวมากเลยอ่ะ แล้วเราจะทันเขาเหรอ งั้นแจงขอเอา epic block ก่อนแล้วกันนะ
เขามองว่าต่างคนต่างขุดมากกว่าเนี่ย
เราไปขโมยกันไม่ได้หรอก ไม่แต่มันมีไอ้นี่ไง มันมี mythic มาอีก1 นาทีพี่รัน ถ้าเราไม่มีที่ขุดดีๆอ่ะ คนนั้นเขาก็จะขุดไปหมด get ปะ
งั้นเราก็ต้องรีบหาตัวเพื่อมาปั๊มเงินนะเด็
เนี่ยแจงขุดอยู่เนี่ย คือ250แจงขุดไปประมาณครึ่งวันนะพี่รัน แซมมี่ แซมมี่อย่ามามองกันอย่างนี้ เอออ๋อ ก็คือถ้าสมมติเราขุดอยู่อ่ะพี่รันเราขุดได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าเราขุดแล้วตัวมันออกมาแล้วเขาจะวิ่งตามเรา เฮ้ยเขาได้มาเตโอ
เป็นมาเตโอ พี่แจงไปหยิบเลย
ขอบคุณมากนะเอง ว้าย ว้ายแซมมี่อ่ะ
อ๋อแซมมี่คือเฝ้าคือยาม
เฮ้ยขอบคุณมาก ใช่แซมมี่เขาเฝ้าอยู่หุยคนนั้นเขาขุดให้อ่ะทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะขอบคุณครับ
เขาใจดีเวอร์อะ
ใช่น่ารักสุดๆ ขอบคุณมากนะทูริเมโลทูริชิน่ะตัวนี้นะคะเจนก็ชอบเหมือนกันวายอะไรอ่ะอ้าวหายไปเลย มันมีเวลาด้วยนะพี่รันเพราะฉะนั้นเราต้องดูดีๆนะคะ เฮ้ย six seven six seven ไอ้คนนั้นเขาขุดให้เราแบบขุดให้หมดเลยอ่ะทุกคน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ว้าย เราต้องเขาว่าเราต้องช่วยกัน
9 วิเจนจะทันไหมเนี่ยไม่ทัน
แล้ว
จะไม่ทัน
เขาขนไปต่อเขาขนไปต่อแล้วพี่แจงมาขนต่อเขา
3 2เฮือไม่ six seven หายไปเฮือ นี่ six seven อยู่นี่ แต่เราเอาไปไม่ได้อะความเร็วเรายังไม่พอดูดิพี่รันไปเอาตัวนู้นพี่รันไปเอาฝั่งนู้นเร็วๆพี่รันไปเอาฝั่งนู้น
พี่แจงเชื่อไหมเมื่อกี้ เขาได้บอมบาดิโลอ่ะ บอมบาดิโลอ่ะ3,400
หยิบ ใช่หรอพี่รันหยิบ
เออ
หรือยังเนี่ย
หยิบให้
ไม่ใช่ให้ไปหยิบตัวเจนจะหยิบ six seven โอ้โหพี่รัน
อ๋อ
epic มาละไม่แจงอ่ะบอกว่าให้พี่รันอ่ะไปล่อให้หน่อยแจงจะได้หยิบตัวนี้ไปได้
อ่ะพี่แจงเขารอแล้วเขารอแล้ว
ล่ออีกล่ออีกพี่รันล่ออีกเฮ้ยแซมมี่ยาแซมมี่ยา
เขารอแล้วแต่มันไม่มา
เออกระเด็นกระดอนเฮ้ย6
ได้ไหมได้ไหม
5 4ได้แล้ว epic โอ้โหเหนื่อยเอาจริงๆนะ พอมันเป็นยิ่งแบบระดับดีๆอ่ะมันยิ่งอยู่ไกลอ่ะทุกคนแล้วคือบอกให้พี่รันหยิบพี่รันหยิบหน่อยล่อให้หน่อยล่อพี่รันไม่ฟังขอบคุณครับโอเคถือว่าทำดีรอดตัวไปทุกคนตอนนี้
จะมีอย่ามานะ ว้าว ให้
Legendary เราอ่ะเริ่มมีแล้วนะคะเรามีตังประมาณแสนกว่าจาก เพื่อนบ้านของเรานะเพื่อนบ้านเราน่ารักมากเราเจอเพื่อนบ้านที่ดีนะเนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะแจนจะซื้อเป็นที่ขุดถั่วนะคะ beanstalk ที่ขุดเป็นถั่วนี่น่าจะขุดได้ไวมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนโอเค มาและเดี๋ยวเราแบบว่านี่เลยรู้สึกว่ามันจะมีกล่องที่มันเป็น rainbow ด้วยหรือเปล่าเนี่ย นี่อยู่ตรงนี้น่าจะ rainbow นะตรงเนี้ยขุดสิ โอ้โห นานอยู่แต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ทุกคน rainbow block อันนี้ rainbow block พี่รันเดี๋ยวพี่รันเตรียมล่อนะ
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวเขาไปขุดสักอันหนึ่งก่อน
โอเคใกล้แล้วใกล้แล้วของแจงเหลืออีกแค่100เดียวเท่านั้นฮึบฮึบมาลูกออกมาป๊าบเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยคาปูชิโน่พี่รันล่อพี่รันล่อ
เดี๋ยวไปไปไป
แจงไปแจงไป24วิไม่เป็นไรแจงกระเด็นได้แจงกระเด็นได้แจงกระเด็นได้แต่มี่อย่ายุ่งอ้า
อุ้ย มันตามพี่แจมมาอยู่นะ เดี๋ยวเขาล่อมาต่อทางนี้ต่อ
เฮ้ยดูโอ้โหทุกคนในที่สุดนะคะเราก็ได้ rainbow ตัวแรกของแจงเป็น rainbow คาปูชิโน่แอสซาซิโน่นะคะราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่660ก็คือแพงกว่า Six Seven ระดับ Legendary อ่ะอันนี้มันเป็น epic โอ้
แต่แมปมันดีมากเลยอะเนี่ย
สนุกนะมี Admin Abuse ด้วยอีกประมาณ4วันโอ้มี Mutation ด้วยเฮ้ยเป็น Fuse Machine นะคะ Brainrot Trader โอ้โห เฮ้ยแบบเขาสนุกอยู่นะเนี่ยแต่ว่ามันเพลิดเพลินมากเลยเอาแล้วเพื่อนเราหายไปแล้วอะขอบคุณมากนะเราจะไม่ลืมพวกคุณนายเลยเพื่อนน่ารักจัดอะคือขุดแล้วให้เราเก็บไปเลยอะทุกคนแบบนี้ก็คือสังคมเกมดีเวอร์หรือจริงๆแล้วเพื่อนอาจจะแบบบอกว่าก็จริงๆก็ไม่ได้ให้เก็บอะแต่แค่ขุดแล้วไม่เอาก็ได้
เฮ้ยเขาได้โอดินดินดินอะ
มาค่ะทุกคนเราจะทำการ rebirth เอ้ยเดี๋ยวก่อนเราซื้อไอ้นี่ก่อนดีกว่า pickaxe pickaxe 250,000อุ้ย pickaxe น่ารักซะด้วย pickaxe candy นะคะไต่ระดับไปเรื่อยๆนะคะทุกคนอ้าวพี่รันตังหมดอะ ขอยืมตัวหน่อย ขอยืมตัวลุงหน่อยตังหมด เรียบร้อยนะคะเราจะทำการ rebirth กันเลยอ้าว rebirth ต้องใช้สวีนีน่าบอมบาดิโนกับบรึมบรึมปะตะปิม
โอเค
โอ้เอ้ยเราก็เข้าใจผิดเดี๋ยวเราต้องหาตัวนะคะโอ้โคตรจะดีอ่ะตัวไหนเราไม่เอาเราจะทิ้งไว้เลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวเขาตัวไปเก็บที่บ้านให้
เฮ้ยเจอแล้วบึ้มบึ้มปะตะปิมไปครับไปลูกไป โอเคเราเอาบึ้มบึ้มปะตะปิมมาเก็บบ้านก่อนสวีดีน่าบอมบาดิโนไม่รู้เหมือนกันแฮะ เฮ้ยเจอแล้วหมูจริงด้วยนี่ไง ใครเขาจะมาเสี่ยงกับเทพเบลลอสอย่างเราใช่ไหมล่ะพี่ลายมันคือตัวหมูสวีน่าบอมบาดิโนโอเควางครับ
เเขากำลังขนกลับอยู่
เรียบร้อยเราจะทำการ rebirth กันนะคะทุกคนไปเลยบึ้ม โอเคสวยเลย rebirth ตัวหายหมดพี่รันดีแล้วแหละที่แจงแบบให้พี่รันเอาไปใช้ก่อนอะ
อ่า
หายหมดแต่ว่ามีที่ขุดไม่หายอย่างเดียวนะคะนอกนั้นตัวหายตังหายหมดเลยแจงแอบไปขุดตรงนู้นดีกว่านี่ โอ้โห mythic block นะคะทุกคนอันนี้เนี่ยระดับที่เราได้ก็น่าจะเป็นระดับ mythic เลยนะคะทุกคนขุดยากหน่อยวิ่งช้าแน่พี่รันมันใกล้จะแตกแล้ว
เดี๋ยวไปช่วย
ตัวอะไร โอ้ทิปปี้ท็อปปี้ท็อปป้าทิปป้าไม่เอาเลยอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้โห โอ้โหตัวนี้ยังเยอะกว่าเลย
เฮ้ยนี่ secret ปะเนี่ยเฮ้ย secret box อันนี้ secret box ยังขุดละครับ 2,000 กว่าฮัลโหลให้ตายเหอะทำไมขุดนานอะไรขนาดนั้นโอเคพี่รันเตรียมหาตัวอื่นเลยเดี๋ยวเจนจะวิ่งฉีบอีกทางนึง
ช่วยขุดเขาช่วยขุด
อะไรอ่ะ โอ้โหจิราฟาเซเลเต้ตัว 1,700 1,700โอ้
แป๊บนึงเขายังไม่มีตัว
ย เดี๋ยวเจนจัดการมันเองพี่รัน
หยิบไปก่อนหยิบไปหยิบแล้วค่อยดึบไปเรื่อยๆ
จะจัดการมันเอง เราจะทำการขังแซมมี่รำคาญมากกระทืบอยู่นั่นแหละไปเลยนะเจงเจลมันอยู่เจลแซมมี่
อุ้ย แล้วเขาได้ไตโรตาล่า2,000 วิ
ฮะใช่เหรอ 2,000 ต่อวิเลยเหรอ
เอาไหม
เอาสิรออะไรอ่ะว้าวตะไลโลตะละล่าตัวจวดมากตัวโอ๊ยกดผิดเอาใหม่เอาใหม่ตัวดีเกินขอบคุณครับนี่แต่จะไม่ไวๆพี่รัน1 นาที ดูดิทุกคนตอนนี้นะคะจิราฟาเซเลเต้ระดับ mythic นะคะ 1,760 ต่อวินาทีแต่ว่าไตโรตาล่าเนี่ยคือ 2,000 ต่อวินาทีนะคะทุกคนโอ้โหดีมากไหนลองดูซิว่า pickaxe ของเรานั้นมันจะ สามารถอัพระดับไปได้อีกไหม 600,000 นะคะ Radioactive Mountain นี่ 1,200,000 คือเอาเป็นว่าสูงสุดอะของ ที่ขุดเนี่ยก็คือเป็นระดับ God นะคะโอเค 4 3 2 1 0 โอเค เฮ้ย God พี่รันหยิบไปหน่อยพี่รันหยิบไปหน่อยพี่รันหยิบไปพี่รันหยิบไป
โอ้ย 15,000 เขาหยิบแล้วเขาหยิบแล้วเขาหยิบแล้ว
หูปากกามัดมามัด
มันตามพี่แจงมาแล้วมันตามพี่แจงมาแล้ว
ปากกามัด
รีบไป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 
มาติน่าปากกามัดอ้า แซมมี่ยา แซมมี่พี่รันพี่รันรอพี่รันรอโอเคจะหยิบ
เขารอแล้ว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 
God จะหยิบ God มาไปครับ
เขารอแล
ปากกามัดมาติน่านะคะระดับ
้ว
God ตัวแรกของเจวู้ฮู้
โอ้ยอย่างดีอ่ะ
โอ้โห 15,000 ต่อวิไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห ไม่เคยได้ปากกาครั้งไหนแล้วรู้สึกดีใจเท่าครั้งนี้มาก่อนเลยอะดูใน index สิไหนดูสิ oh my god ระดับตัว God ตัวแรกของเรานะคะถึงไม่ใช่ OG แต่ก็เป็น God เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะพยายามขุดกล่องที่มันเป็นAngel นะคะเอ้ยอันนี้กล่องอะไรอะทำไมมันมีกล่อง 6 7 ตรงเนี้ยแปลกอะ ได้อะไร ก็ได้ 6 7 โอเค get มาฉันช่วยขุด ไปทุกคนอันนี้ก็คือ Angel Box นะคะที่แจนได้ตัว God ไปเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นรอบนี้ขอเป็น OG แล้วกันนะคะสักทีเหอะมาเฮ้ยตัวดีเกินอะเล่นครั้งแรกก็คือได้เลยอยากรู้แล้วว่าถ้าสมมติเขามี admin abuse อะเขาจะเป็นยังไงเลือดเขา 5,000 นะต้องมีที่ขุดดีๆหน่อยนะไม่งั้นขุดแบบตา
โอ้โห
แหก
ไปเลยไปเลย
ฮึบมา ออกมาเป็น เอา
อุ้ยแต่ก็ยังไม่ค่อยดุโจเท่าไหร่
ลาฮู เฮ้ นี่มันต้อง step แบบนี้แหละ step จุกเนาะแซมมี่ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครเรียบร้อยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราได้มาอีกตัวแล้วเป็นบอมบาริโลคอกโคลดิโลนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ระดับแบบสูงมากแต่ก็เป็น mythic ทำเงินให้เราได้ 2,700 ต่อวินาทีนะคะโอ้ยังไงก็ยังรักตัวนี้อยู่ดี โอ้แป๊บเดียวมีตัง9 ล้านอะทุกคนเฮ้ยระดับ God มันออกยากมากเลยเหรออยากรู้ว่าถ้าเราเอาไป mutation จะเกิดอะไรขึ้นลองไหมเดี๋ยวแจนจะเอาตัวนี้กลับบ้านไปเลยครับผม return ไปเนาะ return เรียบร้อยนะคะแล้วก็จะทำการเอานี่ใส่เข้าไป อุ้ย อ๋อ mutation ก็คือทำให้มันเปลี่ยนระดับเป็นสีทองนี่ไงทุกคนใช้เงิน 1,000 นะคะไปเลย เออทำให้เขาเกิดสถานะนั่นเองค่ะโอ้โหดูดิตัวน้องแบบมีสายฟ้าด้วยอะ ทรมานไหมลูกแต่ไม่ต้องทรมานหรอกยังไงก็ต้องโดนแล้วอันนี้เขามีแบบว่าจะเอาติ๊กแท็กแต่ว่าอาจจะแลกมาได้เป็นกะลามันเฮ้ยอันนี้ดีนะเนี่ย เฮ้ย Secret Secret
อะ
Secret มาวู้อะไร
เขาช่วยหยิบเขาช่วยหยิบ
พี่รันช่วยยิ้มหน่อยพี่รันช่วยยิ้มหน่อยด่วนเลยพี่รันด่วนด่วนพี่รันด่วน14วิพี่รัน14วิ
เขาหยิบอยู่
โอ้โหมันไม่ไปหาพี่รันเลย เรียบร้อยได้แล้ววู้วู้ฮู้โอ้โหเป็นฉลามตัวน้อยนะคะระดับ
โคตรจวดอ่ะ
Secret อยู่ดีๆมาเฉยเลย Los Taleritos นะคะ 4,160 ต่อวินาทีนั่นเองค่ะแต่ว่ายังไงตอนนี้เนี่ยตัวที่ดีที่สุดก็คือจะเป็นปากกามัดมาติน่าอยู่ดีนะคะนี่เก็บตังค์เก็บตังค์แป๊บเดียวรวยบอกเลยแต่ตอนนี้จริงๆแล้วแจงสามารถแบบ rebirth ได้แล้วนะแต่แจงขอแบบเก็บก่อนแล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่าต้องหาตุงตุงกับกอลโบซึ่งถามว่าจำเป็นไหมมันจำเป็นกับการที่เราจะต้องสู้กับคนอื่นดีกว่าต้องบอกงี้เพราะว่าตอนนี้เราเล่นกันอยู่2คนน่าจะไม่ต้องสู้นะคะ
อืม
เดี๋ยวไว้ตอนสู้อ่ะเดี๋ยวค่อยแบบมา rebirth เพราะว่ามันสามารถขโมยกันเอ้ยแต่ว่ามันขโมยแล้วมันเสียตังค์ปะ
เสีย Robux
ไหนดูดิเนี่ยอย่างของพี่รันใช่ไหมอุ้ยพี่รันถูกกว่านะเนี่ยปากกามันมาพี่รันอะ 12,000 ต่อวิ
เป็นตัวผู้ชายอ่ะ
ซึ่งตัวนี้ถ้าเราจะขโมยนะคะเราจะต้องใช้เงิน199 Robux แพงอยู่นะมาเดี๋ยวเราลองขุดแบบขำๆอีกสักนิดนึงดีกว่าดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรซึ่งแต่ละบล็อกมันจะมีโอกาสที่จะออกตัว rare ๆตัวหายากหรือว่าตัวที่มันเป็นพวก Secret OG เหมือนกันนะคะทุกคนเอ้ย OG เนี่ยไม่รู้แต่ว่าเมื่อกี้แจ้ง เคาะกล่องธรรมดา มันก็ยังได้นะ Secret อะ โอเคโบเนก้ามาลาบูเป็น uncommon
เนี่ยขนาดบล็อกใหญ่ยังออกตัวกือก็มี
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังคาสตูโน่พี่รันพี่รันพี่รันดึงให้หน่อย
เฮ้ย
เย้ได้แล้ววู้ฮู้ Secret อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น Secret ตัวที่2ของแจงตัวนี้เนี่ยก็คือลาวาคาสตูโนซาทูนิต้านั่นเองนะคะ 3,700 ต่อวินาทีค่ะหุยสนุกอะ่ะคือมันตื่นเต้นเพราะว่าแบบเราจะต้องไปแข่งแย่งชิงกับคนอื่นด้วยนะคะสมมติมีคนเล่นแบบนี้เยอะๆเนี่ยมันแย่งกันเยอะมากนะคะทุกคนแล้วพอเราแย่งมาปุ๊บเราต้องมานั่งแบบวิ่งหนีแซมมี่อีกอะเฮ้ยมันดีนะเนี่ยนี่อะไรเอ่ย เฮ้ยแต่ว่า Secret จะออกอีกรอบแล้ว เฮ้ยมาแล้ววู้เฮ้ยอันนี้ขนาด Secret ยังไม่ออกนะเนี่ยอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ยกล่องนางฟ้านางสวรรค์หรือเปล่า OG ออกแน่
ช่วยขุดช่วยขุดช่วยขุด
แล้วทำไมอันนี้ไม่เห็นเลือดล่ะ
เขาเห็นอยู่4,300
โอเคโอเค
เอ้ย
อ๋อเลือดน่าจะอยู่ข้างบนเลยมันอะ
1,800 1,600 สี่
เออจริงไหนดูดิดูดิ โอ้เลลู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 จะไปขุด
โอ้โห
secret ก่อนนะเดี๋ยวแจงมาออกมาเป็น มาเลย
มันก็เกลือเหมือนกันนะแมปนี้
ก็มีบ้างแต่ว่าตัวดีๆที่เราได้มามันก็มีไงถามว่ามันได้ยากไหมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
เออเราก็ได้ secret ละ
ไปตามเก็บคนที่เขาขุดทิ้งไว้ก็ได้มีกล่องนึงมีกล่องนึงดูซิว่ากล่องนี้จะได้หรือเปล่ากล่อง secret ที่มีโอกาสสุ่มได้ secret แต่ไม่มีแต่ก็มีโอกาสสุ่มได้ตัวอื่นด้วย อุ๊ยเอานี้ดีกว่านี่อย่าแซมมี่เราอย่าทำกันเลย ไปแล้วเด้อวู้ ได้กลับมาแล้วนะคะบาเลริน่าแคปปูชิน่าเป็นตัวที่โดดเด่นอยู่นะแจงชอบนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแจงจะเอาเขาไปไว้ที่บ้านถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ระดับ Legendary แต่เขาสวยไงดูดิ fierce เกินอะเท้าเอวด้วยคิดว่าน่าจะต้องเริ่มเคลียร์ตัวโอ้โหบาเลริน่านี่คือถูกสุดเลยแล้วเอากลับมาทำไมนี่ เอาจริงๆนะทุกคนแบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสขุดได้แบบของดีๆเหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีคนอื่นเยอะๆเนี่ยแจงบอกเลยนะมันจะเป็นอะไรที่มันมากอะไม่เชื่อดูนะพี่ลาลองหยิบตัวสักตัวหนึ่ง นี่เห็นปะ
โอ้โห
แล้วเราก็แบบคว้าได้ drop ได้คว้าได้นะคะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้ยฟูริฟูล่านี่ติดกาแล็กซี่ด้วยอะโอ้ยแต่ราคาถูกเกินไม่เอาอะนั่นแหละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะที่เราจะต้องสะสมเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากหันหน้าหนีกันอย่างไว
โอ้
เฮ้ยอย่าไปบูลลี่น้องนะทุกคนน้องก็ดีแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหพี่รันเอาพี่รันเอาพี่รันไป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 
ไปเลย
หุยเราจะทำยังไงวะเนี่ยแจงเอามาแล้วแจงเอามาแล้วจะโดนกระทืบพี่รันจะโดนกระทืบจะหยิบตาตาตาจะหยิบตาตาตาพี่รันวางพี่รันวางพี่รันวางให้มันมาหาแจง
เขากำลังวิ่ง
ให้มันเดินมาสักพักนึงรอรอรอไปไปพี่รันหยิบพี่รันหยิบพี่รันหยิบไปไปไปนั่นแหละเข้าแล้ว
ได้แล้ว
วู้ เหนื่อยเหลือเกิน
โคตรเท่อะสถานะลาวา
แล้วตัวนี้อย่างสวยอะดูดิทุกคนเป็นลาวาคาสตูโนซาทูนิต้าราวานะคะเป็นระดับ secret ด้วยถึงแม้ว่าจะทำเงินให้เราได้ประมาณ 9,000 ไม่เท่า God อยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันเท่ไง มันสวยเนาะนั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับแบบนี้นะคะสนุกมากลองไปเล่นกันดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะพยายามมาเก็บตัวใหม่ๆแล้วเขามี Admin Abuse ด้วยนะคะพร้อมกับน่าจะมีอีเวนท์ที่แบบว่าเอากล่องมาให้ดูอะไรเงี้ยซึ่งมันสนุกดีนะแล้วก็แย่งกับคนอื่นได้ด้วยนะคะถ้าแบบเจอใครได้ตัวดีก็ฟาดแล้วก็เอาตัวกลับบ้านมาเลยโอ้โหบอกเลยนะว่ามันมากแน่เอาเป็นว่านะคะครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงกับพี่ลางคงต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะตอนนี้ที่ขุดแจงเป็นหยินหยางและเดี๋ยวเจนจะไปลุยต่อแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายใครอยากให้ได้ตัวอะไรหรือว่าได้ตัวอะไรดีๆแล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ
ดีครับ
อะไรนะพี่ลานพี่ลานได้อะไรอะเฮ้ยมังกรเหรอโอ้โห
เขาได้มังกร
โหนี่ขนาดแบบปิดคลิปไปแล้วพี่ลานเอาครับ
โว้ว
แล้วพี่ลาน
จะตื่นเต้นทำไมเนี่ยเขาจะตื่นเต้นทำไมเนี่ย
คือเมื่อกี้ทุกคนอันเนี้ยเล่าให้ฟังแจงก็ปิดคลิปไปแล้วใช่ไหมแล้วทีเนี้ยอยู่ดีพี่รันก็แจงกำลังไปดูเลยว่าแบบเราได้กุ้งสีทองมานะนี่ที่เราแบบว่าไปทำการ mutation น้องมาได้กุ้งสีทองมาพี่รันตะโกนลั่นบ้านเลยได้มังกรโอ้โหดีใจเกินแต่ตอนนี้อยู่ที่แจงไงเอามาขึ้นยังไงวะเนี่ยบ้านเนี่ย
อืม
เอา อ๋อขึ้นอย่างนี้ ต้องห้ามถือของขึ้นด้วยนะบ้านเราอะและเราจะวางมังกรส่งท้ายไว้ตรงนี้เลยนะคะ นี่ มังกรตัวนี้นะคะ ระดับ Secret โอ้แต่ว่าเป็น Secret ที่แบบว่าไม่ได้มีสถานะอะไรถามว่าตัวมันแบบดีมากขนาดนั้นไหมยังสู้ปากกามัดมาติน่าไม่ได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นมังกรนะเหมือนเราได้ buff แบบ 100% นะทุกคน เพราะว่ามังกรใน Steal ไปแล้วมันหายากไงแต่รอบนี้เราได้เด้อนั่นแหละค่ะทุกคนลองไปหากันดูแล้วกันนะ พยายามหาที่มันเป็นแบบพวก god หรือว่าให้ดีๆเลยเนี่ยก็ล่างสุดเลยนะคะ ซึ่งเจนก็ยังไม่เคยได้เหมือนกันไม่รู้ว่าได้มายังไงพวกตัว OG อะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายพี่ลายไปขุดมาใหม่ดิได้ตัวอะไรใหม่ๆเปล่า